สวัสดีค่ะนักเรียน กลับมาพบกับ Kru Pai ในวิชาภาษาไทยอีกแล้วนะคะ ในวันนี้ Kru Pai จะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในเรื่องการแต่งประโยคเพื่อการสื่อสาร ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากเลยนะคะ เพราะถ้าเด็กๆใช้คำในการแต่งประโยคที่ผิด จะทำให้การสื่อสารของเราไม่ถูกต้อง เราไปเริ่มเรียนรู้กันเลยค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ Kru Pai จะชวนเด็กๆมารู้จักกับประโยคว่าประโยคคืออะไร ประโยคนั้นจะเป็นคำหรือกลุ่มคำที่เมื่อเรานำมาเรียงต่อๆกันแล้ว จะได้ใจความว่าใคร ทำอะไร อีกรอบนะ ประโยคจะเป็นคำหรือกลุ่มคำที่เมื่อเรานำมาเรียงต่อๆกันแล้ว จะได้ใจความว่าใคร และใครคนนั้นทำอะไร เอาละค่ะเด็กๆ เรามาดูกันว่าแบบไหนจึงเรียกว่าประโยค ประโยคจะมีอยู่ทั้งหมด 2 แบบ แบบที่ 1 ก็คือประโยค2ส่วน ประโยค2ส่วนจะประกอบไปด้วยส่วนที่ 1 คือประธาน ส่วนที่ 2 คือกริยา ยกตัวอย่างเช่น การ์ตูนเป็นประธาน ร้องเพลงเป็นกริยา เห็นไหมคะ มี2ส่วน คำกริยาในประโยค2ส่วน มักจะเป็นคำกริยาที่มีความชัดเจนในตัวเองอยู่แล้ว ที่ Kru Pai เคยสอนเด็กๆไป เราอ่านแล้ว เราฟังแล้ว เรารู้เรื่องอยู่แล้ว ก็ไม่ต้องมีกรรมมารองรับ ต่อมาเรามาดูประโยค3ส่วน ส่วนที่1คือประธาน ส่วนที่2คือกริยา และส่วนที่3คือกรรม ยกตัวอย่างเช่น สงกรานต์ตัดหญ้า สงกรานต์เนี่ยเป็นประธาน ตัดเป็นกริยา และหญ้าเป็นกรรม ทำไมถึงจะต้องมีกรรม เพราะเด็กๆสังเกตดูที่คำกริยานะคะ สงกรานต์ตัด เราจะรู้ไหมว่าสงกรานต์ตัดอะไร ไม่รู้ก็เลยจะต้องมีกรรม ก็คือหญ้า เพื่อให้เรารู้ว่าสงกรานต์เขาตัดอะไร คำกริยาในประโยค3ส่วน มักจะเป็นคำกริยาที่ไม่มีความสมบูรณ์ในตัวเอง ก็เลยจะต้องมีกรรมเพื่อมาทำให้สมบูรณ์ Kru Pai จะชวนเด็กๆมาเล่นเกม ประโยคกี่ส่วน เดี๋ยว Kru Pai จะให้เด็กๆดูประโยคนะคะ แล้วลองตอบดูซิว่าเป็นประโยคกี่ส่วน จำได้ไหมเอ่ย คุณยายอ่านหนังสือก่อนนอนทุกวัน เป็นประโยคกี่ส่วนคะ ข้อนี้เป็นประโยค3ส่วน ใครตอบถูกบ้าง ส่วนแรกก็คือ คุณยายเป็นประธาน ต่อไป อ่านเป็นกริยา และส่วนที่3ก็คือคำว่า หนังสือ หนังสือเป็นอะไรคะ เป็นกรรม เห็นไหม มีประธาน กริยา กรรม มีทั้งหมด3ส่วน ส่วนคำว่า ก่อนนอนทุกวัน เราเรียกว่าเป็นส่วนขยาย เพราะทำให้ประโยคมีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น ต่อมาเรามาดูข้อที่2 ณัฐธิดากระโดดได้สูงมาก เป็นประโยคกี่ส่วนดีคะ เป็นประโยค2ส่วน ตอบถูกกันไหมคะ ส่วนที่1คือ ณัฐธิดาเป็นประธาน ส่วนที่2ก็คือคำว่ากระโดด กระโดดเป็นคำกริยา ซึ่งเป็นคำกริยาที่มีความสมบูรณ์ในตัวเองอยู่แล้ว เรารู้ปุ๊บว่าณัฐธิดาเนี่ยเขากระโดดก็เลยไม่ต้องมีกรรม เพราะรู้เรื่องอยู่แล้ว ส่วนคำว่าได้สูงมาก เราเรียกว่าเป็นส่วนขยายที่ทำให้ประโยคมีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น เรามาดูกันต่อที่ข้อที่3เลยค่ะเด็กๆ แมวกินปลาอย่างอร็ดอร่อย ลองตอบ Kru Pai สิคะว่าเป็นประโยคกี่ส่วน ข้อนี้ตอบว่าเป็น ประโยค3ส่วน ส่วนแรกคือ แมวเป็นประธาน กินเป็นกริยา และปลาเป็นกรรมเพราะถูกกิน ส่วนคำว่าอย่างอร็ดอร่อยก็เป็นส่วนขยายที่ทำให้ประโยคมีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น เกมต่อมาชื่อเกมว่าเรียงคำให้เป็นประโยค Kru Pai จะมีคำมาให้เด็กๆช่วยกันเรียงนะคะ ดูซิแม่อาหารในครัวทำ เราฟังแบบนี้เรารู้เรื่องไหม ไม่รู้เรื่อง เพราะฉะนั้นเราต้องมาช่วยกันเรียง ก่อนอื่นหาประธานก่อน ใครจะเป็นประธานดี ก็ต้องเป็นแม่ใช่ไหมคะ ต่อไปหาคำกริยา แม่อะไรดี แม่ทำส่วนกรรมก็ต้องเป็นอาหาร แม่ทำอาหาร ในครัวเป็นส่วนขยาย ตอบถูกกันไหมเนี่ย เอาละค่ะ เรามาทำข้อต่อไปสิ ข้อนี้จับหนูวิ่งไล่แมว ใครจะเป็นประธานของประโยคดี ก็คือแมวหรือหนูดีลูก แมว แมว หาคำกริยาสิ แมวทำอะไรเอ่ย แมววิ่งไล่จับ หนู ตอบถูกกันไหมคะ ต่อมา Kru Pai จะชวนเด็กๆมารู้จักกับประโยคที่เราจะใช้ในการสื่อสารในชีวิตประจำวัน ซึ่งมีอยู่ทั้งหมด 5 ประเภท ประเภทที่ 1 เราเรียกว่าประโยคบอกเล่า ประเภทที่ 2 เรียกว่าประโยคปฏิเสธ ประเภทที่ 3 เรียกว่าประโยคคำถาม ประเภทที่ 4 คือประโยคขอร้อง และประเภทที่ 5 คือประโยคคำสั่ง เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักและไปเรียนรู้กับประโยคทั้ง 5 ชนิดนี้กันนะคะ เรามาเริ่มที่ประโยคบอกเล่า ประโยคบอกเล่าจะมีลักษณะคือเป็นประโยคที่บอกให้ทราบว่าใครทำอะไร ยกตัวอย่างเช่น นกบิน เป็นการบอกให้รู้ว่านกกำลังบินอยู่ เห็นไหมคะ ต่อไป กระต่ายแทะหัวผักกาด เป็นการบอกว่ากระต่ายกำลังแทะหัวผักกาดอยู่ และข้อที่ 3 คือ สุภวิทย์ตากผ้า เป็นการบอกว่าสุภวิทย์กำลังตากผ้าอยู่ เป็นการบอกเล่าเรื่องราวว่าใครกำลังทำอะไรอยู่แค่นั้นเอง ไม่ยากเลยนะ ต่อมาเรามาดูประโยคปฏิเสธนะคะ ลักษณะของประโยคปฏิเสธ จะเป็นประโยคคัดค้านหรือการไม่ยอมรับ เป็นการบอกให้ทราบว่าประธานไม่ได้เป็นผู้กระทำ มักจะมีคำว่า ไม่ ไม่ได้ มิได้ อยู่ในประโยค ยกตัวอย่างเช่น น้องไม่เดิน ฝนไม่ได้ตก หรือนักเรียนมิได้คุย Kru Pai ถามว่าน้องเดินใช่ไหม เด็กๆก็ตอบว่าน้องไม่ได้เดิน เห็นไหมคะ เป็นการปฏิเสธ เป็นการไม่ยอมรับ หรือ Kru Pai ถามว่าเด็กๆคุยกันอยู่ใช่ไหม เด็กๆก็ตอบว่านักเรียนเนี่ยไม่ได้คุยเลย เป็นการไม่ยอมรับ ให้สังเกตคำว่าไม่ ไม่ได้ หรือมิได้ ประโยคชนิดต่อไปเราเรียกว่าประโยคคำถาม ลักษณะของประโยคคำถามนั้น จะเป็นประโยคที่แสดงถึงความสงสัย และต้องการคำตอบ มักมีคำว่ากี่ ใคร หรือที่ไหน อะไร ทำไม อย่างไร ให้เด็กๆนึกถึงเวลาที่เด็กๆสงสัยแล้วเด็กๆเกิดคำถาม และต้องการคำตอ เราจะเรียกว่าประโยคคำถาม ยกตัวอย่างเช่น ใครทำแจกันแตก สมมติ Kru Pai เดินเข้ามาในห้องเรียน เห็นแจกันแตกอยู่ Kru Pai ก็ถามว่า ใครทำแจกันแตก คำตอบของนักเรียนก็คืออาจจะเป็นชื่อเพื่อนที่ทำ หรือว่า นกบินมาทำแจกันของ Kru Pai แตก หรือสงกรานต์ทำแจกันของ Kru Pai แตก เห็นไหมคะ เป็นการถามและต้องการคำตอบ หรือทำไมน้องร้องไห้ เป็นการถามว่าทำไมเนี่ยน้องถึงร้องไห้ คำตอบอาจจะบอกว่าน้องหกล้ม น้องหิวนม น้องเจ็บแขน หรือข้อที่ 3 เธออยากไปเที่ยวที่ไหนนะคะ เป็นการถามที่ต้องการคำตอบ คำตอบอาจจะเป็นอยากไปเที่ยวทะเล อยากไปเที่ยวห้างสรรพสินค้า อยากไปเที่ยวสวนสนุก ซึ่งประโยคคำถามไม่ยากเลย ประโยคชนิดที่ 4 เราเรียกว่าประโยคขอร้อง ลักษณะของประโยคขอร้อง จะเป็นประโยคที่มีใจความเพื่อขอความช่วยเหลือ หรือว่าขอให้ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง มักจะมีคำว่ากรุณา โปรด ช่วย อยู่หน้าประโยค และจะต่อท้ายด้วยคำว่าด้วย หน่อย นะ และถ้าจะให้ไพเราะยิ่งขึ้น อาจจะมีคำว่าคะ คำว่าค่ะ หรือว่าคำว่าครับต่อท้ายนะคะ ยกตัวอย่างเช่น กรุณาหยิบหนังสือให้ผมหน่อยครับ เห็นไหมลูก เป็นการขอความช่วยเหลือให้หยิบหนังสือให้หน่อย หรือโปรดรักษาความสะอาด เห็นไหมคะ คำที่แสดงถึงการขอร้องจะอยู่ด้านหน้าของประโยค และประโยคชนิดสุดท้ายเราเรียกว่าประโยคคำสั่ง ลักษณะของประโยคคำสั่ง มักจะเป็นประโยคที่สั่งให้ทำหรือห้ามทำ จะมีคำว่าอย่า ห้าม จง ขึ้นต้นประโยค ยกตัวอย่างเช่น จงแปรงฟันก่อนนอน เห็นไหมคะ อยู่ด้านหน้าประโยค ต่อไป ห้ามจับสัตว์น้ำ และ อย่าส่งเสียงดัง ทั้งหมดนี้เราเรียกว่าประโยคคำสั่ง เป็นการสั่งห้ามไม่ให้ทำ เอาละค่ะ หลังจากที่เราเรียนกันมาแล้ว Kru Pai จะให้เด็กๆทำใบงานที่ 8 เรื่อง ประโยคเพื่อการสื่อสารวงเล็บ 1 ใบงานนี้จะมีอยู่ทั้งหมด 2 ส่วน ส่วนแรกจะให้เด็กๆเขียนส่วนประกอบของประโยค และส่วนที่ 2 ให้นักเรียนเรียงคำที่กำหนดให้เป็นประโยค เรามาเริ่มที่ส่วนแรกกันก่อนนะคะ Kru Pai จะช่วยเด็กๆทำ 3 ข้อ อีก 2 ข้อเด็กๆจะต้องทำเองเพื่อเก็บคะแนน เรามาเริ่มที่ข้อแรก นักร้องร้องเพลง นักร้องเป็น ประธาน ส่วนคำว่าร้องเพลงก็เป็นกริยาที่มีความสมบูรณ์ในตัวเองอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ไม่มีกรรม ต่อไปตองซื้อขนมเค้ก แน่นอนประธานคือ ตอง กริยาคือ ซื้อ และขนมเค้กก็ต้องเป็นกรรม ไม่ยากเลยนะ และ Kru Pai ใช้ข้อ 5 ดีกว่า คุณหมอรักษาคนไข้ประธานก็คือ คุณหมอกริยาคือ รักษา ส่วนคนไข้ก็เป็นกรรม และมาช่วยกันเรียงคำนะคะ รดน้ำคุณพ่อต้นไม้สวนในประธานก็ควรจะเป็นคุณพ่อ คำกริยาล่ะ รดน้ำ ส่วนกรรมก็คือต้นไม้ คำขยายก็ต้องเป็นในสวน ข้อนี้ก็ตอบว่า คุณพ่อ รดน้ำ ต้นไม้ ในสวน เห็นไหมคะ ไม่ยากเลย อีกหนึ่งข้อละกัน เอาข้อที่ 4 ผึ้ง ดอกไม้ น้ำหวาน เกสร จาก ดูด Kru Pai ตอบได้เลย ประธานของข้อนี้ก็คือ ผึ้ง ผึ้งทำอะไรล่ะ หาคำกริยาสิ การกระทำของผึ้งก็คือการดูด ดูดอะไรเอ่ย ดูดน้ำหวาน ดูดน้ำหวานจากที่ไหน จากเกสร ดอกไม้ ไม่ยากเลยนะ ที่เหลือเด็กๆเติมเองนะคะ และของแถม <laughs> เด็กๆอาจจะไม่อยากได้ ใบงานที่ 9 นะคะ เรื่องประโยคเพื่อการสื่อสารวงเล็บ 2 Kru Pai จะให้เด็กๆเขียนชนิดของประโยคลงในช่องว่างให้ถูกต้อง ประโยคที่เราเรียนกันไปมีอยู่ทั้งหมด 5 ชนิด คือประโยคบอกเล่า ซึ่งเป็นการบอกว่าใครทำอะไร ประโยคปฏิเสธเป็นการ ไม่ยอมรับ ประโยคคำถามเป็นประโยคที่แสดงความสงสัยและต้องการคำตอบ ประโยคขอร้องเป็นการขอให้ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้ และประโยคคำสั่งเป็นการสั่งหรือว่าห้ามไม่ให้ทำนะ จำได้ไหมคะ Kru Pai จะช่วยเด็กๆทำ 5 ข้อ ส่วนอีก 5 ข้อที่เหลือเด็กๆจะต้องทำเองเพื่อเก็บคะแนน เรามาเริ่มที่ข้อแรก ภาคอีสานมีอากาศร้อนจัด เป็นการบอกว่าภาคอีสานเนี่ยมีอากาศร้อน ควรจะเป็นประโยคอะไรดีคะ เป็นประโยคบอกเล่าง่ายๆเลย ข้อที่ 2 เธอจะไปเที่ยวกับฉันไหม เหมือนเราคุยกับเพื่อน เธอจะไปเที่ยวกับฉันไหม เป็นประโยคอะไรดีคะ ประโยคคำถาม ต่อไป ข้อที่ 3 เราไม่ควรไปโรงเรียนสาย มีคำว่าไม่ก็ต้องตอบว่าประโยค ปฏิเสธ ข้ามมาที่ข้อที่ 7 เลย ที่เหลือไปทำเองนะ คุณควรเลิกสูบบุหรี่เพื่อสุขภาพที่ดีของตนเอง เป็นการขอไม่ให้สูบบุหรี่ ต้องเป็น ประโยคขอร้องและ ออกไปยืนนอกห้องเดี๋ยวนี้ เป็นประโยค อะไรดีคะ เป็นประโยค คำสั่ง สั่งออกให้ไปยืนอยู่นอกห้องเดี๋ยวนี้เลย ข้อที่ 4 ข้อที่ 5 ข้อที่ 6 ข้อที่ 9 และข้อที่ 10 เด็กๆทำเองให้ถูกต้องนะคะ ทำเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งให้เรียบร้อย คุณครูรอให้คะแนนอยู่นะคะ